สกลนครครับผม
เอาหัวใหญ่นี่ กินว่ามันก็สิขึ้นอยู่ตัวเว้ย
เอาน้ำโค้กรองลง
เจอเหล้าเหล็กเข้าไปเบิ่งครับ สั่งเขา โอ้ย บ่แม่นจานเดียวเด้อพี่น้อง สองจานนะครับผม
ต้มไข่เนาะ เจ๊บอยเมื่อยวะ ไปไข่ดาว
เฮ้ย พี่ครับ
ไข่ดาว
เมดอินหนองคาย
ที่ว่าบริหารอยู่ขายที่เขาเที่ยงตอน
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามากินลาบเนื้อครับผม เดี๋ยวชมจักหน่อย เราทำงานครับผม ติดถนนสี่เลน ต้มขมบ่พี่
ต้มขมแต่ว่ามีส้มครับ
ต้มส้มบ่
ขมส้มบ่
สูตรเลยนะครับ
แจกจานรองไว้ครับ โอ้
อุ้ย บีบดังนี้เลย
มาฮอดแล้ว มาฮอด โอ้ แซ่บๆ ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาหอยอ้ายใส่ทั้งชายแดนเพิ่นแน่หั่น
เอา เบิ่งก่อน
เดี๋ยวเอาลาบเนื้อก่อน มาก่อนก็ได้ กินก่อนนะ
ได้ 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 ได้
ลาบเลยก้อยมาให้อยู่
กินก่อน กินก่อน
แน่ ก้อยมาพอดี หาลาบก้อย ก้อยมาพอดี
เนี่ยเขาเป็นแบบนี้เลยนะ
เอาไปก่อน หลายแฮง
เอาที่ละ ยก ยก ยกแล้วก็แล้ว โอ้ย
บ่หลายแฮง เอาจะกิน เดี๋ยวจะลิ้นเอาเอง จะลิ้นเอาเองดอก มันหลายโพด
เฮ้ย กูเป็ดกูไม่
เออ บ่ได้เน้นนั่นหลาย บ่ไหว
ผม
เดี๋ยวเว้ย อย่าคุยกันนะ
เอาเลย บ่ได้ย่าน กินไป บ่ได้คุยกันกันหมด เดี๋ยวกินหมด
พอเป็นยา พอกินข้าวแซ่บด้วยครับผม
บ่ค่อยได้มากินของกันเด้
เออ ของเฮา
เป็นไงครับ
โอ้ย เอาเลยเนาะ
ผ่านบ่
หอมกันอยู่
เป็นไงหัวตัวเขาเอาขอไปอีก
เอาจานใหญ่ผู้เดียวนี่
จานเลย
ครับทีมงาน
สดๆๆ
มาสกลนคร
สดๆ กินนะ
เกี่ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
น้องปัง
เอาเบิกสายโพใส่เอาเข้าไปเลย
มันใส่อยู่
โอ้ นี่
เอาเลยเจ้า เอาเลย
เอาเลย จุกกัน กินแล้วบ่มีแฮงม่วน ห้วยยกเดินชายแดนเฮา หมู่ทานี่
เออ เย็น
เอาสิยกอีกนี่ กำลังเสียบนี่ เออ
บอกดีเด้อ บอกว่ากินน้องนุ่งน้ำเนี่ย กินน้ำน้องนุ่งครับ
โอ้ ดีใจนะ ไอ้ชายกินน้ำ
นอนครับ นอน นอน
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
โอ้ย ลูกตกเฮือนบ่ครับ โอ้ย
รายการนะ รายการตรวจจับ
ไปหัวโต๊ะครับผม มาครับ บรรยากาศ
บางผมบ่รู้สึกเลยว่าไผได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าจะไผ
กินไปก่อนยังลิ้น แค่นี้มันได้เลย 30 เมตรก็ไปแล้ว
กินข้าว โอ้ กินข้าวกับน้ำเนื้อเนี่ยให้ยังกิน
เนื้อออกครับ กำลังเดือดครับผม กำลังเดือด กำลังเดือด
ครับ
ผู้บ่เคยเป๊กๆ เข้าไป สุดยอด
เหงื่อออกเลย
บางอย่างเงาผมด้วย
ครับ เป็นไงครับ ชายแดนเนาะ
ของแท้เด้อ
เหงื่อแตกเลย
แล้วสิมันเสร็จ
โอ้ย
ครับ
เป็นเจ้าเดิมเลยเด้อ
ไปขวดหน่อยดิ กินในห้องไว้ ไปเตะบอลมือ
จังหวะนี้อุบลราชธานีมาต้อมนะครับผม การต้อมเป็นแนวนี้
ผมเอาปอกหน่อย
โดยน้องชายทางเราเสือโกก
เอาปอกหน่อย ปอกนี่แหละ
ไอ้ปอกว่าไหนว่าหนึ่ง
โอเคครับผม มาทานครับ กินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้อยู่สกลนครนะครับ
เฮ็ดไว้บ่เย็น
เดี๋ยวมีทุนน่ะ
โอ้ย ไปหาเห็ด